ไอ้จวนบอกตรงๆนะ
ว่า
เล่นสองตัวเนี่ยค่าตัวกูได้เท่าไหร่เนี่ย
เต็ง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 
นะโมโคตรยาวไอ้ตั๊ก กูไม่ได้ร้องเขมรไอ้ควาย ด่าไอ้ติ้ว
เร็วมากด่าพี่ตี
เออว่าพ่อหนูเหรอ
ด่าไอ้ติ้ว
ว่าพ่อหนูเหรอ
ไอ้ติ้วโอ้ใครจะไปด่าพ่อตาได้ เอ้าอึ้งทำไมเนี่ยพูดไม่ได้เรื่อง
ฉันรู้แล้วว่าพี่จวนเนี่ยมันโง่ติดใคร
อ่ะมันจะโง่ติดใครมันก็ต้องโง่ติดพ่อสีเพี้ยง
ดีเลยพ่อช่วยเป็นเพื่อนโง่หน่อยเถอะ
จวนจ๋า อยู่ข้างในสบายดีไหมจ๊ะ
ไม่สบายแล้วจ้ะอยู่ข้างในมันอัดอึดไม่มีอากาศหายใจ
ไว้ อันนั้นเรื่องผีเสื้อทอง
ก็เท่านั้นแหละอีเพียง ไปหมดถึงกันอยู่ได้ตั้งนาน
อ่ะ
ว่าป่านนี้จะไปถึงไหนตั้งไหน
เอออ่ะ
พี่จวน
อีเพียง
มาทำไมอีกนะคะ
แหมว่างไม่ได้ว่างเป็นนินทาพี่นินทาเชื้อ
แหม เอ้า
นิสัยไม่ดี
ก็พี่ขี้เกียจจริงๆนี่แสดงว่าวันนี้พ่อเนี่ยพี่ส่งไปป่าล่าสัตว์ใช่ไหม
ว่าอะไรก็ว่าได้แต่อย่าว่ากูขี้เกียจกับขี้ขลาด
ทำไม
กูไม่ชอบกูถือว่ามาแอบดูกูขี้
มันเป็นคำมันเฉยๆอย่านะอย่ามายุ่งนะอ๋อวันนี้มาทำไม
พ่อ เขาไม่ไปไหนวันนี้พ่อเขานอนอยู่บ้านนะกูกะว่ากูเนี่ยจะออกเที่ยวสักหน่อยเว้ย
พี่จะออกเที่ยวอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ฉันเสียใจด้วยนะเพราะว่าที่พี่มาหาฉันในวันนี้พี่น่ะจะมาชวนฉันไปเที่ยวใช่ไหมฉันไม่ไปกับพี่ด้วยหรอก
แต่งั้นมึงก็คิดผิดเหมือนกันที่มึงคิดว่ากูจะมาชวนมึงไปเที่ยว
แล้วพี่มาทำไม
กูมาเอาตังค์
มาตังค่าอะไร
อ้าวก็ตังค์ร้อยนึงที่กูฝากมึงไว้ไงเล่า
อ๋อ ตังร้อยนึงที่พี่ฝากไว้อะนะเอ้าก็ฉันเพียงใจคืนที่พี่ไปหมดแล้วไงล่ะจ๊ะ
ยังไม่ได้คืน
ไม่คืนได้ยังไง
กูฝากมึงไว้แดงๆเลยมึงเอามาให้กู
อ่ะเดี๋ยวฉันจะทวนให้ฟังนะพี่จวนเมื่อเช้าวานพี่มาเอาที่ฉันไป40และตอนเย็นก็เอามาอีก60ครบร้อยเหรอพี่
และแบงค์ร้อยกูละอีเพียง กูฝากไว้แดงๆเลย
ก็แผงร้อยเพียงใจก็เอาไปแตกไงล่ะจ๊ะ
เอาอีเพียง
อะไร
เอาทำไมล่ะมึงก็ต้องใช้กูนะเนี่ย
ก็จะใช้ยังไงล่ะ
ก็มึงกูมาฝากมึงไว้ดีๆเดี๋ยวมึงเอากูไปทำแตกเขาทำไมล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่จวนคือฉันเอาไปแตกอะแบงค์ร้อยอะ
มึงก็ต้องใช้กูไงเพราะว่ามึงทำแบงค์กูแตก
ฉันจะทวนให้พี่ฟังอีกรอบนึงนะเมื่อเช้าวานพี่เหมาที่ฉันไป40ตอนเย็นมาเอาไปอีก60ไม่ครบร้อยเหรอ
แล้วแบงค์ร้อยกูล่ะ
แบงค์ร้อยพี่มามันแตกไง
นั่นแหละ มึงทำแตกนี่แหละมึงต้องชดใช้กู
เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ยกูนั่งไหน
นี่
นั่งนี่มั้ง
พ่อ
เดี๋ยวอะไร
มึงมาก็ดีแล้ว
ไอ้จวนนี่กูพ่อมึงนะ
เอาจัดการให้พ่อ จัดการให้ลูกซิ
ทำไมเรามีอะไรเหรอจวน
เนี่ยก็ข้ามาฝากตังค์กับเพียงไว้100ใช่ไหมล่ะแล้วบอกข้ามาเอาคืนมันไม่ยอมให้นะเจ๊
จริงป่ะเนี่ยจวน
จริงที่
เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้นะ ไอ้จวนบอกตรงๆนะ
ว่า
เล่นสองตัวในค่าตัวกูได้เท่าไหร่เนี่ย
ขยันมาแกอ่ะ
นี่แกเล่นไปเถอะเล่นอย่างที่แกเล่นและเดี๋ยวสอนรามเนี่ยเขาจะให้ค่าตัวแกแบบที่แกเคยได้เลย
จะได้สบายใจ ไหนตกใจจวนพูดใหม่ที มันก็เหมือนเดิมแหละจวน
เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
อันนี้ไปถ่ายรายการมาเช้าตกเย็นเล่นลิเกเป็นสองตัว
น่ะ
ไหวไหมเห็นไหม
ไม่ไหวดิ
จะคิดเอาแล้วกันกูดูดอะไร
ดูดเสพเขาเรียกเสพความสุข
ความสุขยังไง
พ่อจ๋า พ่อช่วยฉันด้วยนะจ๊ะพี่จวนมาหาเรื่องฉันเนี่ย
หาเรื่องอะไรนะมันบอกว่า
ก็บอกไปแล้วอะ
เอ็งไปทำกับพี่เขาอย่างนี้ยังไงเอาตังค์เขาไปแตกอะไรเองเนี่ย
เอาตังมาเอาตังมา
ตังค์ให้มันไปที่
ฉัน พ่อฟังฉันก่อนนะจ๊ะฉันจะเล่าให้พ่อฟังเมื่อเช้าวันพี่จวนเนี่ยมาเอาที่ฉันไป40และตอนเย็นก็มาเอาอีก60มันไม่ครบร้อยเหรอพ่อ
40 น้องให้ไปแล้วไอ้จวน
แล้วแบงค์ร้อยค่ะล่ะพ่อ ข้ามาเอาแบงค์ร้อย
แล้วแบงค์ร้อยพี่เขาอยู่ไหนไม่เพียง
อ้าวก็แบงค์ร้อยเพียงใจก็เอาไปแตกไงล่ะจ๊ะ
โอ้โหเสร็จเลย มันเอาแบงค์ร้อยมึงไม่แตกไม่ได้นะเพียงเองต้องใช้เขานะลูก
จะใช้ยังไงล่ะจ๊ะพ่อ
เอาไปอย่างเมื่อวานเนี่ยพ่อไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวทำชามเขาแตกพ่อยังต้องใช้เขาเลยเฮ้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 ย
นั่น เตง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 
นะโมโคจำไอ้ตั๊ก กูไม่ได้ร้องเขมรไอ้ควาย ด่าติ้ว
เร็วมากด่าพี่ตี
ว่าพ่อเหรอ
ด่าไอ้ติ้ว
ว่าพ่อเหรอ
ไอ้ติ้วโอ้ใครจะไปด่าพ่อตาได้ เอ้าทำไมลูกกูไม่ได้เรื่อง
พ่อ
ทำไมล่ะ
ฉันรู้แล้วว่าพี่จวนเนี่ยมันโง่ติดใคร
อ่ะมันจะโง่ติดใครมันก็ต้องโง่ติดพ่อตีเพียง
ดีเลยพ่อช่วยเป็นเพื่อนโง่หน่อยเถอะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไม่ออกพ่ออย่างนี้ก็ไม่คืน
มึงไม่คืนแน่ใช่ไหม
ก็ไม่คืนไง
ถ้ามึงไม่คืนไม่เป็นไร กูก็ไม่ได้ว่ามึงแต่ว่ากูก็จะไม่ไปไหนกูจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละดูซิไอ้คนข้างในจะออกมาเล่นได้ไหม
เพียง งานเข้าแล้ว
ทำไม
รีบคืนมาเถอะไม่งั้นเดือดร้อนทั้งคณะแน่เพียง
อ๋อคืนก็ได้จ้ะพ่อ เรื่องเยอะจริง
คืนมาไปจะได้จบ
พี่จวนจ๋า แหมทำไมเป็นงอนพ่อ
จวน
พี่จวน
จวนจ๋า อยู่ข้างในสบายดีไหมจ๊ะ
ไม่สบายนะจ๊ะอยู่ข้างในมันอัดอึดไม่มีอากาศหายใจ
ไว้ อันนั้นเรื่องผีเสื้อทอง
พี่จวนพอจะมีเงิน เพียงใจยืมสัก100ไหมจ๊ะ
ร้อยเดียว
100เดียวจ้ะ
โอ้โห
มึงมีตังค์เปล่า
ต้องมีสิพ่อถ้าเกิดข้าไม่มีเนี่ยแล้วธนาคารจะกู้ใคร
ธนาคารกู้มึงเหรอ
ใช่
โหรวย
ร้อยเดียวพอไหม
พอจ้ะ
น่ะกูพอให้มึงไหม
สรุปมึงมีหรือไม่มีเรา
อ่ามี ครับให้
ขอบคุณมากเลยจ้ะพี่จวน
จะได้จบๆลูก
พี่จวนจ๋า
ไร
ฉันเพียงใจติดเงินพี่ไว้100ใช่ไหม อ่ะเอาเงินพี่คืนไป แล้วไม่ต้องทวงฉันแล้วนะ
ก็เท่านั้นแหละอีเพียง ไอ้หมดถึงกันได้ตั้งนาน แล้วมาไม่เหมือนเก่าแล้วไปเก็บให้แล้วเนี่ย
ต้อง
ก็ไม่ใช่แบงค์เดิมไง
แหม
จบแล้วนะ
ป่านนี้ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
งั้นมึงรีบไปเตรียมข้าวของเลยเดี๋ยววันนี้ออกล่าสัตว์กัน ไป
พ่อจ๋า
เพียง
พ่อรีบกลับมานะจ๊ะเดี๋ยวเพียงใจเนี่ยจะทำกับข้าวไว้รอพ่อกับพี่กลับมานะ
ไม่ต้องห่วงลูกพ่อไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อก็มา
อยากกินอะไรพ่อก็บอกเลยนะจ๊ะ
อะไรก็ได้น้ำพริกจะอมทอดได้หมด
ระวังตัวด้วยนะพ่อ
ไม่ต้องห่วง ไอ้จวนมึงไม่ไปเตรียมอุปกรณ์มาหาอะไรเนี่ย
หาตังค์สิพ่อ
ตังอะไรอะน้องมันก็ให้มึงไปแล้วอะ
ก็ที่ข้างมันอยู่100อีเพียงใช้มา100ก็ต้องเป็น200ไปทำหาที่ไหนที่100ไม่รู้เนี่ย
ก็มึงมันโง่เก็บตังค์ไม่อยู่
ก็ใช่
ใครล่ะของใคร ใครครับ